ครับ สวัสดีครับ ผมนายบุญ ผุยม่อง ครูกศนตำบลดงทอง วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้ชีวิตในช่วง วิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ครับ เราจะปฏิบัติตัวอย่างไรคือ หนึ่ง นะครับ ต้องสวมหน้ากากอนามัย ทุกครั้งนะครับ หน้ากากอนามัยก็จะมีสองด้านนะครับ ด้านที่เป็นสีขาว และเป็นสีฟ้านะครับ มีด้านบนด้านล่างนะครับ เวลาสวมใส่นะครับ คือเรา ต้อง เอาสีฟ้าออกด้านนอกนะครับ เอาส่วนที่มีลวดนะครับ ไว้ที่สันจมูกและ ปิด สันจมูกไปจนถึงคางครับ ครับ ข้อสองนะครับ คือเราต้องเว้นระยะห่างประมาณ สอง เมตรนะครับ เวลา ไปชุมชนหรือพบปะผู้คนนะครับ ครับ ข้อสามนะครับ คือเราต้องใช้เจลแอลกอฮอล์นะครับ เจลแอลกอฮอล์นะครับ ก็จะใช้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่มีแอลกอฮอล์นะครับ เวลาที่เราไป นะครับ ที่เราใช้ของร่วมกับผู้อื่นนะครับ เช่นตู้ เอ ที เอ็ม ห้องน้ำสาธารณะ หรือไปตลาดนะครับ เราต้องล้างมือบ่อยๆนะครับ ครับ สำหรับข้อสี่นะครับ คือเราต้องไปฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ครับ ถ้าเราไม่ระมัดระวังตัว ถ้าเกิดว่าเราติดโรคโควิด สิบเก้า นะครับ เราอาจจะรักษาหายหรือไม่หายนะครับ อาจจะเป็นดังภาพ ต่อไปนี้ครับ
เฮ็ดเกือบได้
อกุศลธรรมา อัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนา
ขอเลขได้ไหม
สัมปยุตตาธรรมา อทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากธรรมาวิปากธรรม
ถ้าเราปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัด มันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์ ดังในภาพ ขอบคุณครับ